เอาละครับมาขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่เกม Genshin Impact นะครับผม ก็ตอนนี้ผมชักเริ่มไม่มั่นใจแล้วสิ คือตรงเนี้ยไม่ใช่เว้ยนี่คือเหลืออีก2วันใช่ไหม ซึ่งผมไปรับตัวเบนเน็ตมาเรียบร้อยแล้วก็คือไปเล่นมาจนรับได้ ส่วนนี้ก็คือได้มาเหมือนกัน ซึ่งก็ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้ว่ามีดาบ คือดาบเล่มนี้ปัญหาคือเข้าใจแหละว่าเป็นดาบของอีเวนต์แต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจว่า มัน เหมาะสำหรับธาตุไหน คือธาตุสายฟ้าเหรอ คือเข้าใจแหละเพราะว่าตามที่ผมอ่านก็คือจะทำให้เกิดปฏิกิริยาชาร์จไฟฟ้า ชาร์จจันทรา หรืองอกเงยจะฟื้นฟูพลังงาน ธาตุ 12 หน่วย และทำให้ความเชี่ยวชาญธาตุเพิ่มขึ้นอีก 60 หน่วยเป็นเวลา 15 วินาที ตรงนี้ต้องบอกตามตรงว่าน่าจะ เป็นเกี่ยวกับธาตุสายฟ้าเป็นหลักนะคิดว่าแต่ผมปัญหาคือผมไม่ค่อยมีธาตุสายฟ้าสิ อ่ะ อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง ทีเนี้ย อีกเรื่องหนึ่งก็คือตอนนี้คือตอนเรายังไม่ได้พ้น ในเนื้อเรื่องส่วนนี้เลย ซึ่ง เนื้อเรื่องนี้ก็มาแล้วครับ ก็คือเนื้อเรื่องของเล่หยานมา เราจะไปสืบคดีกันนั่นเอง ซึ่งบอกตรงๆว่าตอนนี้คือ ค่อนข้างชุม แล้วก็ Honkai Star Rail เนื้อเรื่องก็มาใหม่แล้ว ผมก็ยังไม่ได้อัดเลย ซึ่งเนื้อเรื่องเก่าเนี่ยคือยังไงผมบอกแล้ว ผมก็ข้ามไปอยู่แล้ว ก็คือเนื้อเรื่องล่าสุด อย่าง 3.4 ส่วน 3.5 คือมาแล้ว แต่ว่าตอนนี้คือยังผมก็ยังไม่ได้เล่นเลยนะครับ พูดเอ้ยเดี๋ยว 3.8 ป่ะวะ เอ้ยช่างเหอะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ถึงจุดแปดหรอก แต่ได้เป็น 3.4 มั้ง คือตอนนี้ปัญหาผมก็เลยค่อนข้างที่จะใช้เวลาสักพักเลย คือตอนนี้ผมจะแยกก่อนแล้วว่าจะเอายังไง คือตอนแรกน่ะตอนนี้เลยนะ คือผมอาจจะเล่นเนื้อเรื่องของอีเวนต์ตัวนี้ให้เสร็จก่อน แล้วคืออาจจะสลับอีเวนต์นะครับเอาผิดอันอีก อาจจะสลับอีเวนต์ก็คือสลับเกมมาแหละไม่ใช่สลับอีเวนต์ โดยผมจะไปเล่นอีเวนต์ ของ ผมจะเล่นตัวนี้พยายามให้จบก่อน แล้วผมก็จะลง Honkai Star Rail ด้วย
ひき肉、野菜、お菓子。うん、十分持ったよな。
แหม
大丈夫。
ไม่เป็นไร
食べ終わったら俺が補充するよ。
ถ้ากินหมดแล้วก็เดี๋ยวไปเติมให้ทุกคนเอง
ウェンティ先生も
ถ้าไวน์ของอาจารย์เวนติไม่พอแล้วก็
お酒が足りなくなったら言ってくれよ。
มาบอกฉันได้ตลอดเลยนะ
うわー、やったー。
แหมดีจังเลยนะ
こいつを甘やかすんだな。
เอ้ยอย่าไปท้าทายระบบสิ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครแต่ที่ว่าน่าเป็นเนื้อเรื่อง ซึ่งตอนเนี้ย ก็เดี๋ยวประมาณคลิปนี้สองคลิป แล้วจากนั้นก็ไป Star Rail แล้วจากนั้นก็กลับมาก็จะสลับไปแบบนี้กันนะครับผมก็ต้องขออภัย ที่ปกติผมจะคือท่านผู้ชมที่อันนี้กับที่ดูผมมาค่อนข้างนานก็จะรู้ว่าผมมาเป็นคนที่จะไม่สลับคลิปเกินไป ผมจะทำในเรื่องคลิปนั้นให้มันจบก่อนแล้วค่อยไปคลิปต่อไป คลิปเกมอื่น แต่อันนี้คือไม่ได้ ไม่งั้นคือ ไม่งั้นในเรื่องมันไม่งั้นผมบอกเราตรงนะมั่วแน่ ไม่ใช่มั่วสิมันจะไม่ทันสักอย่างมาเรามาเล่นอันนี้ให้มันก่อน ให้มันพยายามจบก่อนดีกว่าเราค่อยว่ากัน
今度こそ邪魔は入らないよね。
คงจะไม่มีอะไรโผล่มาขัดจังหวะเอาอีกใช่ไหมเนี่ย
大丈夫だよね。
คงไม่มีแล้วใช่ไหม
じゃあ
งั้นจะนับถอยหลังแล้วนะ
いくよ。改めて
ขอประกาศว่า
乾杯。
ทำไป ชนแก้วนั่นแหละครับผม ไม่ชอบภาษาญี่ปุ่นจริงคำไป แล้วมันมีแค่สอง
おいしいな。
<sighs> อร่อยจังเลยนะเอ้ยแล้วทำไมพวกเองสองคนมันนั่งกับอีฟ้า เป็นอภิสิทธิ์ของคนธาตุลมเหรอ
もうじき日も暮れる。
ท้องฟ้าก็ใกล้จะมืดแล้วด้วย
報酬は明日もらうことにして、
เรื่องรับรองมันไว้พรุ่งนี้ค่อยว่ากันดีกว่าพวก
今日はゆっくり休もう。
วันนี้ทุกคนไปพักผ่อนเต็มที่ก่อนเถอะ
まずは腹ごしらえだチャスカ。
กินก่อนหน้าเชสกา
ほら、熱い
กิน นี่ไงกินตอนร้อนๆเนื้อมันต้องอร่อยอยู่แล้ว
う。
เห็นด้วย ผิดเสียงเลย ทุกคนแบ่งปันเรื่องราวที่สนุกสนานระหว่างการเดินทางท่ามกลางแสงอาทิตย์ อัสดงและวิวทิวทัศน์ที่สวยงามจนกระทั่งอิ่มหนำสำราญและดวงดาวเพราะ เพ่งลอยอยู่เหนือท้องฟ้าแหม ฮ่า
お腹いっぱいに
พอกินอิ่มแล้วก็อยากนอนบนพื้นหญ้าเลยอ่ะ
寝っ転がればいいじゃん。
อยากนอนก็นอนสิ
ためらうことないよ。
ถ้าไม่ทำไม่ได้ล่ะ
お前は？
แล้วเธอล่ะ ถ้าจบนี่ฮาเลยนะ
綺麗な星がいっぱい。
แหมดวงดาวพวกนี้สวยจังเลยนะ
おい、手が帽子に当たってるぞ。
เอ้ยระวังหน่อยสิมือของเธอบังหมวกฉันหมดแล้วเนี่ยนี่ก็ห่วงหมวกจังเลย
あはは、ごめんごめん。
แหมโทษทีโทษที บรรยากาศสบายจังเลยนะ
そうだね。
นั่นสินะ
かつてなき光球の光が
แสงสว่างมิอาจอยู่นิรันดร์
月光のように優しく
ส่องแสงจากสวงสวรรค์
天球から降り注ぐ。
อ่อนละมุนดังแสงจันทร์
眠らぬ歌声は
เสียงเพลง
静かな夜を連れてくる。
ไร้ นิทรากล่อมราตรีอันเงียบงัน
咲き誇る花々は
ดอกไม้เบ่งสะพรั่ง
大地のえくぼ。
แต่งโลกดุจฝันอะไรเด็ดดุจยิ้มดิดุจฝันอะไรล่ะดุจยิ้ม สวะวง นั่นไงฮาจริงด้วย ไอ้เราก็อัดตั้งนานก็ไม่เห็นจบ บอกแล้วอันนี้ฮาอันนี้จะฮาเกินไปแล้ว แหม
ここの蜜酒は最高だね。
รสชาติ รสชาติ
友達と一緒に飲むと
ขึ้นถึงที่นี่อ่ะ
また格別だよ。
ยอดเลยนะพอได้ลิ้มลองผลลัพธ์แล้วความพยายามกับเพื่อนๆเป็นอะไรที่สุดกว่าขึ้น
強いて言えば、
ถ้ามีจุดไหน
グラスが小さいのがちょっと物足りないかな。
ที่ยังไม่ perfect ก็คงน่าจะเป็นแก้วเล็กไปหน่อยละมั้ง เอ้ย ไม่ตายเถอะ
後でもう何杯かもらっちゃおうっと。
เดี๋ยว ไปหยิบมาอีก 2-3 แก้วนะ
そうすればまたいい詩が浮かぶかも。
ไม่แน่อาจจะคิดกวีบทดีบทออกทุยกวีดีๆออกมาสักบทก็ได้นะไอ้นี่นี่แค่อยากดื่มไม่ใช่หรือไง ให้ตายเถอะ นี่แหละเบนเน็ตว่าไง
不運にも見舞われなかったし、面倒ごとにも巻き込まれなかった。
ไม่เจอเรื่องร้ายแล้วก็ไม่เจอปัญหาใหญ่ด้วย
たくさん食べて遊んで、
ได้กินของดีๆ แล้วก็สนุกกันมากเลย
何より
ที่สำคัญ
いっぱい友達ができた。
ได้รู้จักกับเพื่อนๆใหม่ๆด้วยล่ะ
<laughs>
แหม
親父たちに伝えたら
กลับไปจะเล่าให้คุณพ่อฟังนะเขาต้องตกใจบ้างแน่ๆเลย
きっとびっくりするだろうな。
บอกแล้วมันฮาครับ ถ้าจบนี่ฮา
かつて遊びという言葉は
ถ้าเป็นเมื่อก่อนสำหรับฉันแล้วนะ
私にとって刺激と挑戦を意味していた。
คำว่าบันเทิงเนี่ยให้ความรู้สึกตื่นเต้นและท้าทาย
だが今みたいに穏やかに過ごすのも悪くないな。
แต่ว่าพอได้ใช้เวลาสงบสุขแบบนี้แล้วก็ถือว่าไม่เลวเหมือนกัน
モンドの詩って
บทกวีของ
ナタのと雰囲気が全然違うね。
มอนสแตกกับนัทลันไม่ค่อยเหมือนกันเลยสักนิดเลยนะ
繊細で
รู้สึกว่ามันทั้งละเอียดอ่อนแล้วก็อ่อนโยนมากเลยนะ
優しい感じ。まるで体を撫でていく風みたい。
ก็เหมือนกับมีลม อบล้อมตัวเองอยู่
ウェンティの詩のテーマは何？
แล้วบทกวีของเวนติต้องการจะสื่ออะไรกันแน่นะ เอาเข้าไปครับ ให้ตายเถอะ อ่ะ เอาเป็นว่าอย่างเงื่อนไขเราก็ยังเหมือนเดิมก็คือผมจะหยุด part นี้ไว้ก่อนนะ เพราะว่าเป็น part 3.3 ก็คือจบไว้ก่อนนะ เพราะงั้น ไม่ใช่ว่าผมจะลงปุ๊บแล้วก็หายไปเลยนะ แต่ว่าก็จะลงต่อจาก เดี๋ยวผมก็จะลงต่อเนื่องเป็นทั้งหมด 2 คลิปละกันนะครับผม ตอนแรกก็จะลงคลิปเดียวแหละ แล้วยาวๆ ก็คิดว่าจะลง2คลิปแหละ นั่นแหละครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะผม